ทบทวนโอวาท โลกมนุษย์เขาไว้สร้างบารมี เรามีเวลาเหลืออยู่ในโลกนี้ นับจากวันนี้ไป ถึงวันสุดท้ายอีกไม่มาก แล้วก็ไม่เท่ากันด้วย เราจะต้องใช้วันเวลา และสิ่งที่เรามีอยู่ สร้างบารมีกันให้เต็มที่ อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีให้เต็มที่ อย่ามัวคิดว่า เราทำบุญมามากแล้ว ขอพักก่อน ขอชะลอไว้ก่อน อย่าคิดอย่างนั้น บุญเก่าเราใช้ไปทุกอนุวินาที แต่บุญใหม่ นานๆเราสร้างทีหนึ่ง ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น วันเวลาที่เหลืออยู่ เราจะต้องใช้ทุกอย่างที่เรามี สร้างบารมีให้เต็มที่ ให้เท่ากับที่เราใช้บุญเก่าไป ให้เพิ่มเติมยิ่งขึ้นทุกๆวัน วันธรรมดาให้หมั่นสั่งสมบุญ ทั้งทาน ศีล ภาวนา วันอาทิตย์ธรรมดา เราก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกันที่วัด โดยเฉพาะอาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาด ให้มาพร้อมกัน อย่ากลัวความปวด ความเมื่อย ความหิวกระหาย ความร้อนอบอ้าว ความไม่สะดวกสบาย เหมือนเราอยู่ที่บ้าน อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมีของเรา เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่นาน ถ้าเราอดทนกันในตอนนี้ เวลาบุญส่งผลในเทวโลกก็ยาวนาน เราจะได้ปลื้มใจกันตรงนั้น เมื่อเราเดินทางออกจากกายมนุษย์ ไปสู่เทวโลกแล้ว ตอนนั้นมันกลับตัวไม่ได้แล้ว ถ้าเราทำน้อย เราก็มีบุญน้อย มีบุญน้อยเราก็ต้องไปอยู่ท้ายแถว ถ้าเราสร้างบุญให้มากๆ เมื่อเรามีบุญมาก เราก็จะได้ไปอยู่หัวแถว ในภพแห่งการเสวยบุญนั้น เราจะชื่นชมผลบุญ ที่เราได้กระทำตอนเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ต้องสั่งสมบุญกันเยอะๆนะลูกนะ
สาธุ
ช่วงนี้ใกล้จะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ไม่ควรจะไปไหนกันเลย นอกจาก ไปที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ มาสั่งสมบุญใหญ่กันตรงนี้ สวดมนต์ข้ามปี เวียนประทักษิณ รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ใส่บาตรพระ เพราะว่า เป็นวันเริ่มต้นศักราชใหม่ ชีวิตใหม่ต้องดีกว่าเดิมในทุกๆด้าน มีสมบัติที่เยอะ ทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ ทั้งทรัพย์ภายนอกและภายใน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต้องมาทำบุญใหญ่ณที่นี้ ฉะนั้น ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อย่าไปที่ไหน ให้มาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งความจริงก็เป็นอย่างนั้น ให้มากันทุกๆคนนะ
สาธุ
ทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย พุทธศักราช 2547
ชื่นใจเกิดมาชาตินี้ได้สร้างความดีเพิ่มบุญให้แก่ตน แม้ยากลำบากลำบน ก็สู้อดทนสร้างบารมี ความแก่ความชราไม่ต้องหามาเราได้ฟรีๆแต่การได้บารมี ไม่ได้ฟรีๆเราต้องลงทุน ทุกวันทุกวินาที คิดสร้างความดีมีแต่เรื่องทำบุญ บุญญาจึงได้เกื้อหนุน ช่วยค้ำจุนชีพให้สุขสบาย ปิติใจได้สร้างบารมี วันที่ผ่านมา
โครงการธรรมยาตราปีที่ 12 กตัญญูบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร บนเส้นทางอนุสรณ์สถาน 7 แห่ง ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมต้อนรับพระภิกษุธรรมยาตรา จำนวน 1,140 รูป วันที่ 2 ถึง 31 มกราคม 2567 บำเพ็ญมหากุศล รับศักราชใหม่ โปรยกลีบดอกเบญจทรัพย์ และทรัพย์บานชื่น ต้อนรับพุทธบุตรเนื้อนาบุญ ด้วยจิตที่เลื่อมใส จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ตักบาตรสร้างมหาทานบารมี ถวายสังฆทาน และทอดผ้าป่าบำรุงวัดตามเส้นทางพระผู้ปราบมาร ธรรมยาตราปีที่ 12 เสริมความเป็นสิริมงคล สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน
สา
สาธุ